รีวิวนะครับ 175 แรงม้า NQR นะครับ พร้อมตู้ 10 บานนะครับ ตู้ 10 บานดูจากสายตาน่าจะอยู่ประมาณสัก5 เมตรครึ่งนะครับนะ5 เมตรครึ่งนะครับ NQR นะครับ5 เมตรครึ่ง ถ้าเป็น NQR เนี่ย ตัวต่อคัสซีอย่างนี้ถือว่าเป็นตัวต่อคัสซีแท้จากโรงงานนะครับ ย้ำดีเบสมานะครับ ต่อมาอีกประมาณ 1 เมตรนะครับ จาก 4 เมตร 50นะครับ เป็น 5 เมตร 50นะครับ นะ ตู้ก็ดูดีครับ เนี่ยภายในตู้ครับพอดูดีครับ ด้านข้างตู้นะครับการมอเตอร์ไซค์พวกนี้เดี๋ยวบางโคนพวกนี้เดี๋ยวเก็บให้นะครับนะ เดี๋ยวเก็บให้นะครับ หัวเก๋งสวยเดิมดีครับ หัวเก๋งสวยเดิมดีครับตะเข็บเดิมครับ ภายในสวยครับ เครื่องเงียบดี นะครับตัวนี้ เป็น NQR นะครับปี 64 นะครับ175 แรงม้านะครับรหัส LEK 775 นะครับนะ รถเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุสวยมีเสน่ห์ดีครับ สวยเสน่ห์ดีครับ เลขไมล์ 205,000ครับ โอเคประมาณนี้ครับ ภายใต้หัวเก๋งนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับ แห้งสวยดีมากนะครับนะ เครื่องสวยนะครับไม่มีเยอะไม่มีไอนะครับ ใต้หัวเก๋งก็เดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมด สวยจัดจัดไปปิดประตูตู้เลย เรียบร้อยครับสวยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูราคากันอีกทีครับแหนบน้องแหนบหน้าเดิมหมดครับ
หมุนพวกใบมีดหน่อยพี่ครับ ลองวางมีดได้ไหมจ๊ะ ลองแบบวางมีดได้ไหม วางมีดกันดิ
โอ้ เป็นรีโมทด้วยเป็นไงไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น XCMG นะครับ XS 123นะครับ เป็น10 ตันนะครับ2เพลานะครับ เปลือกเดียวนะครับก็คือเปลือกเรียบนะครับ สวยมาก ชั่วโมงเยอะไปละ กี่ชั่วโมง1,133 ชั่วโมงนะครับ1,133 ชั่วโมงนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยสั่นก็ได้ครับ เดินหน้าไปตรงๆนะถ่ายรูปนิ่งก่อน เอาค่อยสั่นก็ได้ สั่นได้ปกติหมดเลยนะฮะสั่นหนักสั่นเบานะครับ เกียร์เต่ากระต่ายมีครบนะครับ อันนี้การันตีนะครับ เพราะว่ารถใหม่มากนะครับ แต่ว่าขออนุญาตเดี๋ยวไว้ค่อยสั่นรีวิวให้ทีก็ได้ ข้างบนเดี๋ยวกระจกแตก ตรงนี้ ขับดีนะ ขับดีป่ะไปละ ฮะ จอดตรงนี้ จอดข้างๆดีเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งหน่อย คันนี้ 3,000 ชั่วโมงนะครับ XCMG นะครับ เครื่อง 6BG นะครับ XE 2154ครับ น้ำหนักประมาณ20 21 ตันนะครับ ประมาณนี้ครับ ท้ายสวยนะครับ เครื่องแห้งแก๊กเลยครับ ท้ายสวยเครื่องแห้งนะครับ ตัวตีนตัวโซ่ตัวอะไรพวกนี้ก็แน่นดีนะครับ โซ่แน่นดีครับ สวยงามครับนะพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ 3,000 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับนะ XCMG ครับ นะครับ มีให้เลือกนะครับ หลายคันนะ สวยๆทุกคันครับ แต่ว่าเดี๋ยวคันวันนี้เน้นเป็นคัน3,000 ชั่วโมงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ
มีข่าวดีมาบอกค่ะทุกคน ท่านใดที่มองหาอาชีพเสริม เชิญทางนี้จ้า มาร่วมงานกับมิตรแท้ประกันภัยกัน ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องรักษายอด มีรายได้ไม่จำกัด สร้างเครือข่ายได้ทั่วประเทศ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ มีงานประจำก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้ สมัครฟรี ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ สอนงานให้ฟรีค่ะ สนใจติดต่อหนึ่งได้เลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาเป็นทีมมิตรแท้ประกันภัยด้วยกัน